มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ลักทรัพย์นะคะคราวนี้ลักชุดชั้นในค่ะมีอีกแล้วนะเราเล่ากันก็บ่อยนะคะคราวนี้เป็นอาจารย์สาวมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะบอกว่ามีคนร้ายมาลักชุดชั้นใน3ครั้งแล้วค่ะโอ้โหนี่เห็นภาพแบบนี้เลยนะภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะจับภาพได้คนร้ายเข้าไปทางหน้าต่างอย่างที่เห็นนะคะผ่านทางหน้าต่างแล้วก็มีมุ้งลวดเนี่ยเขาก็เลื่อนออกแล้วก็เข้ามาปีนเข้ามาเลยพุ่งตรงไปที่ราวตากผ้าเลยค่ะ ไม่มองอย่างอื่นนะ
คือมีเป้าหมายแน่วแน่
คือไม่หาทรัพย์สินมีค่าไม่มองอย่างอื่นอ่ะ
อืม เอาของคุณค่าทางจิตใจ
โอ้โห ตรงไปที่ราวตากผ้า หยิบกางเกงในไป3ตัวแล้วก็ปีนหน้าต่างทางเดิมนั่นแหละหลบหนีไปใช้เวลาไม่ถึง5นาทีคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในหอพักอาจารย์ค่ะ
โอ้โฮ
หอพักอาจารย์มหาวิทยาลัยนเรศวรหมู่9ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกผู้เสียหายก็เป็นอาจารย์สาวคนหนึ่งนะคะเธอก็เล่าว่าคนร้ายเนี่ยเข้าไปลักกางเกงใน3ครั้งแล้วแต่ละครั้งเวลาห่างกันไม่เกิน10วันอาทิตย์ละครั้งอะว่าง่ายๆ
ค่ะ
ครั้งแรก31สิงหาคมครั้งที่2 10กันยายนครั้งนี้20กันยายนคนร้ายลงมือติดต่อกันห้องอาจารย์คนนี้ห้องเดียวเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ
ทำไม
ต้องมีอะไรดึงดูดหรือเปล่า
อะไรอ่ะเขาแบบ
เกิดอะไรขึ้น
เข้าไปแบบอุกอาจแบบนี้เลยนะคะ
อืม
อาจารย์บอกกลัวจริงๆกลัวไม่ปลอดภัยก็เลยแจ้งความให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะแล้วก็แจ้งให้อธิการบดีของทางมหาวิทยาลัยทราบเรื่องแล้ว ส่วนตัวอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์บอกว่า ไม่อยากจะรอให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะเดี๋ยวช่วยเหลือตัวเองก่อนเบื้องต้น ติดเหล็กดัดซะเลยดีกว่า
น่าจะต้องติดแล้วแหละถ้ามาบ่อยเสียขนาดเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวอาจารย์บอกฉันจ่ายเงินเองจ้ะจ่ายเงินเองจ้างช่างเองติดลูกกรงเหล็กเองเลยดีกว่าจะได้ปลอดภัยอาจารย์ในหอพักเดียวกันที่รู้ข่าวก็เดี๋ยวฉันเอาบ้างดีกว่าติดเหล็กดัดติดกรงเหล็กบ้างดีกว่ากลัวจะเกิดอันตรายเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะมันหอพักอาจารย์อ่ะ
อืม ใช่ค่ะอุกอาจนะแล้วมาแบบ อื้อฮือ
ปีนหน้าต่างเข้ามาสบายๆพุ่งไปราวตากผ้าเลย
ใช่ มาบ่อยด้วย
คืออาจารย์เขากลัวว่ามันไม่ใช่ชุดชั้นในหรือกางเกงในที่หายไงกลัวว่ามันจะอันตรายต่อชีวิต
มากกว่านั้นอืม
หรือว่ามีอะไรที่มันแบบไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ